นิทานอีสปเรื่องลา หมาจิ้งจอกและสิงโต ลากับหมาจิ้งจอกเป็นเพื่อนสนิทกัน และมั่นคงในมิตรภาพระหว่างกันมานานแสนนาน ขณะที่ลาแทะเล็มหญ้าเขียวขจี หมาจิ้งจอกก็เขมือบไก่จากฟาร์มข้างเคียงหรือไม่ก็เนยแข็งนิดหน่อยจากโรงรีดนม วันหนึ่งพวกมันเผชิญสิงโตเข้าโดยไม่คาดฝัน เจ้าลาตื่นกลัวยิ่ง ส่วนเจ้าหมาจิ้งจอกเก็บความพรั่นพรึงไว้ได้ ข้าจะไปพูดกับเขาเอง มันกล่าว และแล้วหมาจิ้งจอกก็เดินตรงไปหาสิงโตอย่างอาจหาญ ท่านผู้สูงส่ง มันกล่าวเสียงต่ำเพื่อไม่ให้ลาได้ยิน ข้ามีกลอุบายเด็ดๆอยู่ในหัวของข้า ถ้าท่านสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายข้า ข้าจะหลอกเจ้าสัตว์หน้าโง่นั่นไปยังหลุมซึ่งมันจะหนีไปไหนไม่ได้ แล้วท่านก็สามารถฉลองเหยื่อได้ตามความพอใจ สิงโตเห็นดีเห็นงามหมาจิ้งจอกจึงกลับไปหาเจ้าลา ข้าขอให้เขาสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายเรา หมาจิ้งจอกกล่าว แต่มาเถอะ ข้ารู้จักที่ซึ่งสามารถซ่อนตัวได้อย่างดีจนกว่าเขาจะจากไป แล้วหมาจิ้งจอกก็นำลาไปยังหลุมลึก แต่ทว่าเมื่อสิงโตพอเห็นเจ้าลาอยู่ในหลุมรอให้มันเข้าไปจัดการ มันกลับตรงดิ่งไปขย้ำเจ้าหมาจิ้งจอกทรยศเสียก่อนเป็นอันดับแรก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนทรยศมักจะถูกทรยศได้เสมอพุทธภาษิตนัตถิพาเล่สหายตา ความเป็นสหายไม่มีในคนพาล